กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน สวัสดีปีใหม่เข้าศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีมิถุนนะมีดวงดาวเด่นๆนะคะ ที่จะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนะคะดาวเด่นดาวนั้นคือดาวพฤหัสดาวครูบาอาจารย์ ดาวฝ่ายสุภเคราะห์ ดาวที่ให้คุณแก่ชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนในปีที่แล้วอาจจะดูอึมครึมดูยังไม่สุดดูยังไม่สว่างกระจ่างสดใสเท่าที่ควรนะคะ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คุณจะได้รับข่าวใหญ่ข่าวดีในรอบ สิบสอง ปีนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะคะจะโคจรทับดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนะคะ จะส่งผลในเรื่องของทั้งการงานแล้วก็ความรักด้วยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ ที่โดดเด่นมากที่สุดอีกรอบหนึ่งนะคะ ชาวราศีมิถุนคือในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะคะชาวราศีมิถุนนะจะได้รับข่าวดีครั้งยิ่งใหญ่ในเรื่องของโชคลาภการเงินลาภผลต่างๆนะคะ ในช่วงปลายปีนะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยย้ายเข้าเรือนกระดุมพระเป็นมหาอุดนะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินการทองโชคลาภมากๆเลยทีเดียวนะคะ อันนั้นเป็นเรื่องของดวงดาวหมอดาวยกตัวอย่างดาวเด่นๆที่มีผลต่อดวงชะตาของคุณนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาขยายความนะคะ ในไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ขลังออราเคิลนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านใดโดดเด่นในทิศทางใดนะคะ มากยิ่งขึ้นนะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นรายบุคคลเฉพาะเจาะจงเป็นดวงคุณเองนะคะ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ หรือบริษัทห้างร้านใดต้องการให้หมอดาวไปออกงานอีเวนต์นะคะ ดูดวง entertain ไม่ว่าจะเป็น entertain ลูกค้าหรือว่า thank you party อะไรต่างๆนะคะ ก็สอบถามคิวมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ขลังออราเคิลไพ่ยิปซีบารมีขององค์พ่อพิฆเนศบารมีองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัย ให้ข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาให้กับชาวราศีมิถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดี ให้กับชาวราศีมิถุนด้วยนะคะ สาธุ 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 สาธุนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ขลังออราเคิลนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ จะวางในรูปแบบทักษะ ตัวตน บริวาร ความคิด การงาน การเงิน ความเพียรนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ และก็รวมถึงอุปสรรคอะไรต่างๆของชาวราศีมิถุนนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ขอพลังงานไพ่ของคุณนะคะชาวราศีมิถุนในตำแหน่งตัวตนของคุณนะ ความที่เป็นตัวตนของคุณนะคะ อดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นยังไง ชาวราศีมิถุนตัวตนของคุณได้ไพ่สมาร์ทนะ คุณเป็นคนที่มีหัวคิดที่เป็น เป็นคนที่มีอัจฉริยภาพในตัวเองนะคะ เป็นคนคิดอะไรได้แปลกใหม่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะแก้สถานการณ์ปัจจุบันได้ดีได้เก่ง สามารถที่จะเอาตัวรอดผ่านวิกฤตใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณได้อย่างปลอดภัย อยู่รอดปลอดภัยทุก ทุกอย่างทุกประการเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ คุณเป็นคนเก่ง คนสมาร์ทนะคะ สามารถปรับตัวได้เก่ง พลิกแพลงสถานการณ์ได้ดี อันนี้คือเป็นตัวตนของชาวราศีมิถุนเลยนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนสมาร์ท เป็นคนพลิกสถานการณ์ได้ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้เสมอนะ ชาวมิถุน ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งบริวาร วงศาคณาญาตินะ ปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้อง เออ นะคะ สามีภรรยาลูกเต้านะคะ รวมถึงลูกน้องลูกจ้าง คนที่แวด คนที่อยู่ในสังคมแวดล้อมตัวคุณนะคะ คุณได้ไพ่เชื่องช้า ไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ เป็นลักษณะที่บ่งบอกถึงคนที่มีอายุยืนยาวนะคะ ชาวราศีมิถุนหลายๆคนเนี่ย เป็นคนที่แข็งแรงแล้วก็มีอายุยืนยาวหรือบริวาร ครอบครัวของคุณเนี่ยเป็นคนอายุยืนก็ได้นะคะ ชาวราศีมิถุนอันนี้เป็นลักษณะที่แบบถ่ายทอดกันมาทางพันธุกรรมนะคะ มีความแข็งแรง มีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ไพ่นี้ถือว่าเป็นไพ่ความอุดมสมบูรณ์ ยั่งยืน มั่นคง มั่งคั่ง และร่ำรวยนะคะ หลายๆคนอาจจะ เอ่อ ตั้งตัวได้ในช่วงกลางคนไปแล้วก็ได้นะคะชาวราศีมิถุนนะคะ อันนี้บ่งบอกในถึงเรื่องของบริวารของคุณ บริวารของคุณจะมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้น นะคะ ชาวมิถุนนะ หลายๆคนมีโชคลาภหรือมีผลพลอยได้นะคะ หรือว่าบริวารเนี่ยช่วยสนับสนุนช่วย support ช่วยส่งเสริมค้ำชู support ชาวราศีมิถุนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยถือเป็นไพ่ความอุดมสมบูรณ์ไพ่หนึ่งนะคะ แม้ว่าจะเป็นลักษณะช้าๆเนิบๆแต่ชัวร์นั่นเองนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิดของคุณ สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่เผชิญอยู่ก็ได้ หรือสุขภาพร่างกายของคุณ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่อุปสรรคนะ ในความคิดของคุณ คุณอาจจะ เอ่อ คิดถึงความหลังความเก่าอดีตก็ได้นะคะ หรือว่าคิดว่า ช่วงชีวิตที่ผ่านมามันมีอุปสรรค มันยากลำบากแสนเข็ญเหลือเกินนะคะ รู้สึกอะไรที่ผ่านมามันไม่ดีไม่อะไรเท่าที่ควรนะคะ ชาวราศีมิถุนอันนี้อยู่ในตำแหน่งความคิดของคุณนะคะ ความคิดคุณอาจจะคิดย้อนไปว่าทำไมมันช้า ทำไมมันไม่ตอบโจทย์นะคะ รู้สึกว่าอะไรมันก็มีอุปสรรคไปหมดที่ผ่านมานะ ไม่เป็นไรนะคะ ในช่วงปีนี้จะเป็นช่วงดีๆ เป็นช่วงเวลาดีๆของชาวราศีมิถุนนะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ อุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะค่อยเบาบางลงหรือว่า หายไปไปเลยนะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ อาจจะมีบ้างนะคะ หรือว่าคนมีมากมีน้อย แต่ก็สามารถเอาชนะอุปสรรคนั้นได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง คน smart แก้ไขปัญหาใดๆก็ได้นะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมีอวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งโรจน์ในเรื่องของการงาน ชาวราศีมิถุนคุณค่อนข้างจะเป็นคนเครียด อันนี้อาจจะเป็นผลพวงมาจากปีที่แล้วได้นะคะ คุณก็รู้สึกว่าคุณเครียดมากเลยในเรื่องของงานนะคะ งานเครียดมาก เออ รู้สึกว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่ตั้งใจนะคะ หรือบางคนเนี่ยทุ่มเทหรือว่าหวังมากในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณอาจจะไม่ได้ไม่สมหวังในครั้งคราวที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมิถุนก็เลย ส่งผลมาถึงแสดงออกที่ไพ่ที่หน้าไพ่นะว่าคุณอาจจะมีความเครียดความกังวลในเรื่องของการงานหรือว่าอุปสรรคนะคะ ชาวราศีมิถุนอย่าเครียดอย่าคิดมากนะคะ เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ สามารถที่จะพลิกแพลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ ตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งสี ชื่อเสียงเงินทอง โชคลาภนะคะ เสน่ห์เมตตามหานิยมนะ ทรัพย์สินเงินทองโชคลาภ โอ้โห ชาว ราศีมิถุน คุณได้ไพ่แบบทรัพย์สิน property เลยนะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ชาวราศีมิถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ช่วงจังหวะของชาวราศีมิถุนนะ ที่จะมี เอ่อ การเงินการทองที่แบบว่าลาภผลแบบส่งผลต่อดวงชะตาชัดๆ คือช่วงประมาณ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะเป็นช่วงที่แบบคุณเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเข้าเรือนกดุมภะเป็นมหาอุด ส่งผลให้กับชาวราศีมิถุนให้มี ลาภผลเงินทอง ชื่อเสียงนะคะ อำนาจวาสนาบารมีในเรื่องของการเงินการทองนะ ขายบ้านได้ นะ ขายที่ดินได้ ขายอสังหาริมทรัพย์ได้ คอนโดได้อะไรได้นะคะ ที่เป็นลักษณะเป็นโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆ เป็นเงินก้อนใหญ่ๆ เนี่ย ในช่วงปลายปีเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะคะ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ใดๆก็แล้วแต่คุณจะดวงคุณจะดีขึ้นมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปีของชาว ราศีมิถุนนะคะ ในเรื่องของการเงินลาภผลพูนทวีนะ ชาวราศี มิถุนนะ มาดูในตำแหน่งต่อมาค่ะ ชาวมิถุนในตำแหน่ง มูลละอดีตที่ผ่านมา สิ่งที่คุณผ่านมาในอดีตสะสมมาจนถึงปัจจุบัน ชาวราศี มิถุนนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ คิดในเรื่องของการเงินการทอง หรือว่าเป็นคนที่มีหัวคิดทางด้านสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มันจะเป็นอะไรที่สิ่งที่คุณสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันจะมาส่งผลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้คุณรวยกระฉูดเลยนะ ชาวราศีมิถุนคุณจะร่ำรวยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยนะ ใจเย็นๆร่มๆนะคะ อะไรที่เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ อะไรช่วงไหนที่ต้องรอก็ รอไปก่อนนะคะ อะไรที่ยังไม่ได้อย่าเพิ่งไปกังวลไปว่าคุณจะไม่ได้นะคะ คุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่แล้วจะมีโอกาสได้สร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นะคะ ความร่ำรวยความมั่งคั่งนะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ชาวราศีมิถุนในตำแหน่ง อุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความมี passion ความขยันขันแข็ง ความคิด create สร้างสรรค์ ชาวราศีมิถุนนะคะ คุณเนี่ยเป็นแกะดำนะ คุณเป็นแกะดำของวงตระกูล คือหมายความว่าคุณแบบ เป็นคนที่อาจจะมีหัวคิดที่แบบแตกต่างจากเพื่อนพ้อง แตกต่างจาก วงตระกูลวงศาคณาญาติ คือความ ความที่คุณเป็นคนที่แบบว่าคิดต่างจากคนอื่นจะทำให้คุณรวยกว่าคนอื่นนั่นเอง นะคะ สิ่งที่คุณมีมาตั้งแต่ในอดีต หรือว่าสิ่งที่คุณเฝ้าเพียรพยายามทำมาโดยตลอดเนี่ย มันจะส่งผลให้ชัดเจนยิ่งขึ้นในช่วงปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ คุณเป็นแกะดำนะ แกะดำซึ่งนำพาความเจริญความสำเร็จมาสู่ตัวตนของคุณเองแล้วก็วงตระกูลนะคะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ชาวราศีมิถุนในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม นะคะ ชาวราศี มิถุน อืม ชาวราศีมิถุนนะคะ ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือส่งเสริมคุณเนี่ย ในตำแหน่งนี้คุณอาจจะต้องระวัง นะคะ อาจจะต้องระวังว่าบางครั้งบางคน พูดจาดี บางคนสนับสนุนดูเหมือนจะช่วย ดูเหมือนจะ support ดูเหมือนจะส่งเสริมนะคะ แต่ต้องระวังเขาไว้ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีพิษสงรอบด้าน อาจจะแว้งกัดเราได้ นะคะ ชาวมิถุนนะ แต่คุณไม่ต้องกลัว คุณเป็นคนที่สามารถที่จะพลิกแพลงอะไรได้อยู่แล้ว คุณสามารถที่จะสู้กับคนเหล่านั้นได้นะคะ แม้ว่าจะดูเหมือนจะใจดี ดูเหมือนจะช่วยเหลือ ดูเหมือนจะส่งเสริม support สนับสนุน แต่ก็อาจจะมีจังหวะโอกาสที่จะแว้งกัดคุณได้เช่นกัน นะคะ ชาวราศีมิถุนก็ต้องระวัง นะ คนที่มาในคราบนักบุญทั้งหลายต่างๆนานา เหมือนจะใจดี เหมือนจะช่วยเหลือ นะคะ พวกนี้อาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่แอบแฝงเราไม่รู้นะคะ ก็ต้องระวังนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในตำแหน่งต่อมานะคะ ชาวราศีมิถุนในตำแหน่งสุดท้าย ในตำแหน่งกาลกินี ชาวมิถุนเนี่ยนะ คุณเนี่ยมีเงินเข้ามาอะไรเข้ามาได้นะคะ แต่ บางครั้งมันมีค่าใช้จ่ายที่รออยู่ อาจจะเป็นในเรื่องของหนี้สิน อาจจะเป็นในเรื่องของการที่จะต้องดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ค่าใช้จ่ายมันรออยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด นะคะ ชาวมิถุนนะ คุณมีเงินก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ แต่ก็มีรายจ่าย ไม่แพ้กัน บางคนได้เงินมาก็ต้องแบบรีบเอาไปปิดหนี้ปิดสิน ขายที่ได้มาก็ต้องเอาไปเคลียร์หนี้เก่าๆที่มันค้างค้างค้างคาอยู่เยอะแยะมากมาย นะคะ ชาวมิถุนนะ ตัวนี้เป็นอุปสรรคของคุณนะคะ ใครๆก็มีหนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่เรามีเงินที่จะเข้ามาเพื่อให้ไปจับจ่ายใช้สอยไปปิดหนี้ปิดสินนะคะ The Tower เนี่ย คุณก็ต้องระวังในเรื่องของการเกิดอะไรแบบไม่คาดฝัน นะ เกิดอะไรแบบช็อตฟิลได้ นะคะ ต้องไป เร่งทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลโดยการที่ไป ทำทานไปบริจาคโลงศพ ไปสะเดาะเคราะห์นะคะ ช่วยเหลือผู้คนที่เขาลำบากตกทุกข์ได้ยาก เวลาได้เงินมาหรือไม่ต้องรอให้ได้เงินก้อนใหญ่ๆมาคุณสามารถที่จะทำบุญตรงนี้ได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ The Tower ต้องระวังในเรื่องของการเสียหายนะคะ คดีความฟ้องร้องอะไรอย่างนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ชาวราศีมิถุน The Tower นะ เรื่องไม่คาดฝันไม่คาดคิดอะไรที่มันจะทำให้คุณช็อกได้นะคะ ชาวมิถุนนะ อ่ะ เรามาดูค่ะไพ่ยิปซีกันบ้างนะ ชาวราศีมิถุน ดวงชะตาของคุณ ภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นยังไง โหย เงินมาเลยค่ะ นะคะ ชาวราศีมิถุนเงินมาเลย เงินทับตัวเลย ความร่ำ ความร่ำรวยเงินทองทับตัวนะคะ เศรษฐีนีนะ ความร่ำรวยความมั่งคั่งนะคะ การเงินคุณจะดีขึ้นแบบชัดเจนมากๆ เป็นไปตามดวงดาวนะคะ ภาพรวมของคุณนะคะ Two of Cups เนี่ย ส่งผลในเรื่องของความรักด้วยเช่นกัน นะคะ ห้าเหรียญเนี่ย มีเก้าเหรียญเข้ามา มีห้าเหรียญออกไปนะคะ การเงินที่ได้ ก็ต้องไปเคลียร์หนี้ เคลียร์สินนะคะ The Justice The Justice Ace of Swords Four of Pentacles หนึ่งไม้เท้านะคะ Ace of Wands Page Pentacle นะคะ แล้วก็ Magician พลังงานค่อนข้างดีนะ ชาว โอ้โห หนึ่งเหรียญ ชาวราศีมิถุนนะคะ ยังไง ยังไงคุณก็มีโชคลาภทางด้านการเงิน มีโอกาสที่การเงินจะแบบว่าหมุนเวียนการเงินคล่องมากยิ่งขึ้น แล้วก็เงินก้อนใหญ่ๆจะเข้ามาหาชาวราศีมิถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ยิ่งในช่วงปลายปีแบบ โอ้โห ปังมากๆ ชาวมิถุนในช่วงปลายปีนี่แบบปังมากๆนะคะ ตามดวงดาวเลยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีเนี่ยนะคะ ดวงคุณจะแบบว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของการเงินโชคลาภนะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ภาพรวมของคุณนะโดดเด่นมากๆ ชาวมิถุนคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเงิน การค้าขายของที่แบบ luxury ของแพง ดารานักร้องนักแสดงนะคะ หรืองานใดๆที่จะต้องติดต่อพบปะพูดคุยกับผู้คนงานประชาสัมพันธ์นะคะ งานที่ทำงานกันเป็นทีมนะ หรืองานอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน เอ่อ โรงแรมรีสอร์ทนะคะ ของกินของใช้ของสวยงามที่มีราคาแบบค่อนข้าง อ่า ระดับแบบปานกลางจนถึง luxury แพงๆเลยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ รู้สึกว่าค้าขายดีมากๆ รวมถึงคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์นะคะ หรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงของธุรกิจส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่ แล้วก็คนที่อยู่ในสายงานธุรกิจ เอ่อ การค้าการขายระหว่างประเทศ หรือการงานที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการ นะคะ ชาวมิถุนโดดเด่นมากๆนะคะ มีเกณฑ์ได้ปรับเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ แต่อาจจะเป็นในช่วงของไตรมาส ที่สองที่สามไปแล้วนะคะ ชาวมิถุนนะ มีการปรับเปลี่ยนแปลง หรือบางคนรอเปลี่ยนงานโยกย้ายงาน คุณมีเกณฑ์ได้งานใหม่ นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้งานใหม่ มีเกณฑ์ได้เปิดธุรกิจใหม่ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ชาวราศี มิถุนนะ การงานค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย คนที่อยู่ในสายงานเหล่านี้นะคะ ชาวมิถุนรวมถึงคนที่เป็นทหารตำรวจด้วยนะคะ มีการปรับเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะคะ ชาวราศีมิถุนในเรื่องของการเงินไม่ต้องพูดถึงเงินก้อนใหญ่มานะคะ เงินก้อนใหญ่เงินทับตัวนะ ชาวมิถุนนะคะ เปลี่ยนแปลงในรอบ สิบสอง ปีนะ ชาวมิถุนจะไม่ดีได้ไงนะคะ มีข่าวดีข่าวใหญ่เกิดขึ้นในเรื่องของการเงิน มี มีเกณฑ์ที่จะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่นะคะ ขายที่ขายทางได้ นะ ขายที่ขายทางได้ หรือบางคนอยากจะซื้อที่ซื้อทาง อยากจะซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ก็ทำได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ การเงินนี่เงินก้อนใหญ่อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะ อันนี้จับต้องได้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนในเรื่องของการเงิน มาดูในเรื่องของ ความรัก ชาวราศีมิถุนคุณมีเกณฑ์พบเจอ คนถูกใจนะคะ จากสายงานหรือว่าในแวดวงของการทำงาน พบเจอคู่รักคนถูกใจในแวดวงของการทำงานการทำธุรกิจ คู่ค้าลูกค้าคู่ปฏิสัมพันธ์ นะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ มีโอกาสพบเจอคนถูกใจ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ เออ คนโสดมีโอกาสพบเจอแล้วก็ได้แต่งงานกันได้ด้วยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ชาวมิถุนนะ มีโอกาสพบเจอคนถูกใจนะ หรือเขาคนนั้นอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานราชการก็ได้นะคะ หรือว่าเขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ชาวมิถุนนะ คนที่มีแฟนแล้ว มีแฟนแล้วยังไม่แต่งงาน คุณมีโอกาสแต่งงาน แล้วก็มีโอกาสมีลูกด้วยนะ ชาวราศีมิถุนนะคะ คือเหมือนมันพร้อมหมดทุกสิ่งอย่าง คุณสามารถ ที่จะได้พบเจอแบบคู่ครองคนรักที่มีฐานะร่ำรวยมั่งคั่งด้วยนะคะ มีลูกก็เป็นลูกที่ดีด้วย ชาวราศีมิถุน ในปีนี้นะ มีลูกก็มีลูกดีนะคะ ได้สามีได้แฟนก็ได้แฟนดี ได้แฟนรวยนะคะ ความรักดี การเงินดีนะคะ การงานดีนะคะ แต่ภาพรวมเนี่ยมันจะไปเน้นที่ในช่วงปลายปีซะเป็นส่วนใหญ่ นะคะ ชาวราศีมิถุนนะ ก็ขอให้คุณนะ ชาวมิถุนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มีแต่ความร่ำรวยมั่งคั่ง ได้เงินก้อนใหญ่แบบที่ไพ่ขึ้นมาแจ้งข่าวบอกกล่าวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้หมอดาวก็ขอให้คุณมีความสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมหวังมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ